Omoda สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่สะท้อนยุคใหม่ขององค์การออกแบบยานยนต์ โดยผสมผสานสไตล์ล้ำสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าและความสะดวกสบายระดับพรีเมียมเข้าด้วยกัน ทำให้รถคันนี้ทั้งดึงดูดสายตาและใช้งานได้จริงตั้งแต่แรกเห็น ตัวรถโดดเด่นด้วยสีฟ้าไฟฟ้าที่สว่างสดใส สร้างความประทับใจและสะท้อนความหรูหราสมัยใหม่ เส้นสายตัวถังถูกออกแบบอย่างประณีต มีความเฉียบคมและไหลลื่นตั้งแต่ส่วนหน้าจรดด้านหลังทำให้รถดูเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดอยู่เฉยๆด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบสีดำเงาที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแกร่ง ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางทอดยาวไปตามด้านข้างของรถ พร้อมลวดลายไฟที่ซับซ้อนทำให้รถมีเอกลักษณ์ที่จดจำง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟเลดแนวตั้งที่ฝังอยู่ในกันชนที่ออกแบบโค้งมนช่วยเพิ่มความล้ำสมัยและความปลอดภัยในการขับขี่ ด้านข้างของ Omoda สี่ มีความโดดเด่นด้วยลักษณะของซุ้มล้อที่แข็งแรงและเส้นสายเรียบลื่นที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและคล่องตัว เส้นหลังคาเอียงลงเล็กน้อยไปทางด้านหลัง ทำให้รถมีรูปทรงแอโรไดนามิกและยังคงพื้นที่หัวที่กว้างขวางเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารข้างใน การตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำเงาถูกวางอย่างมีชั้นเชิงตามขอบหน้าต่าง มือจับประตูและแผงข้างล่างทำให้รถดูหรูหราโดยไม่เกินงามล้ออัลลอยที่มีหลายรูปแบบช่วยเสริมให้รูปลักษณ์สมบูรณ์แบบและเน้นความแข็งแรงและสไตล์ รายละเอียดทุกส่วนของตัวถังถูกออกแบบอย่างประณีต ตั้งแต่รอยต่อของแผงตัวถังไปจนถึงเส้นโค้งของซุ้มล้อหลัง สร้างความรู้สึกเรียบร้อยและคุณภาพสูง ด้านหลังของ Omoda สี่ ยังคงเน้นความล้ำสมัยและความหรูหรา ไฟท้ายเลดขยายตัวในแนวนอนพร้อมลวดลายไฟที่สะท้อนเอกลักษณ์ของไฟหน้าสร้างความสอดคล้องกันของดีไซน์ สปอยเลอร์หลังเล็กช่วยเพิ่มความสปอร์ต กันชนหลังที่ออกแบบมาอย่างประณีตมีทั้งฟังก์ชันและสไตล์ การตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำเงาช่วยยกระดับความหรูหรา พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง ออกแบบมาอย่างรอบคอบทั้งวัสดุที่ทนทานและรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ใช้ ประตูท้ายใช้งานง่ายและสะดวกต่อการโหลดของ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรืออุปกรณ์กีฬา ภายในห้องโดยสารของ Omoda สี่ สะท้อนถึงการออกแบบที่ล้ำสมัยและหรูหรา ผสมผสานวัสดุคุณภาพสูงเช่นพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังตัดเย็บด้วยด้ายตัดกัน และแผงตกแต่งโลหะที่เน้นจุดสำคัญของแผงหน้าปัดและคอนโซลกลาง เบาะนั่งด้านหน้าถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถปรับได้หลายรูปแบบรองรับการขับขี่ระยะยาวได้อย่างสบาย ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่ขาและพื้นที่หัวกว้างขวาง แสงบรรยากาศภายในเน้นเส้นสายของห้องโดยสาร สร้างบรรยากาศอบอุ่นและสามารถปรับแต่งได้ตามความชอบของผู้ขับขี่ หลังคาพาโนรามิกช่วยให้แสงธรรมชาติเข้าสู่ห้องโดยสาร เพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งและเชื่อมต่อกับสิ่งแวดล้อมภายนอก แผงหน้าปัดของ Omoda สี่ มีจอแสดงผลดิจิทัลโค้งและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ระบบรองรับการควบคุมด้วยสัมผัสและเสียง ทำให้สามารถเข้าถึงการนำทางสื่อบันเทิงระบบปรับอากาศและฟังก์ชันเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดาย ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ถูกออกแบบให้ทำงานแบบเรียลไทม์โดยไม่รบกวนสมาธิของผู้ขับขี่ การเชื่อมต่อถือเป็นหัวใจสำคัญ รองรับสมาร์ทโฟน การชาร์จแบบไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หลายช่องเพื่อให้ผู้โดยสารและอุปกรณ์เชื่อมต่อได้ตลอดการเดินทาง คอนโซลกลางเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง มีช่องเก็บของเกียร์แบบเรียบและปุ่มเลือกโหมดขับขี่ ขุมพลังของ Omoda สี่ มีให้เลือกหลายแบบเพื่อให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัด น้ำหนักเบาและระบบส่งกำลังที่ทันสมัยช่วยให้การเร่งและการขับขี่ราบรื่น ระบบช่วงล่างถูกปรับแต่งให้คงสมดุลระหว่างการควบคุมและความสะดวกสบาย ดูดซับแรงกระแทกบนถนนและรักษาเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง การลดเสียงสั่นสะเทือนและแรงสั่นสะเทือนทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบ ความปลอดภัยถือเป็นหลักสำคัญของ Omoda สี่ ระบบถุงลมนิรภัยโครงสร้างตัวถังเสริมและระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยปกป้องผู้โดยสาร เทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่นระบบช่วยรักษาช่องทางขับตามรถคันหน้าอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงในการขับขี่ไฟหน้าสว่างและไฟท้ายเลดปรับได้ตามสภาพถนนและรถที่วิ่งสวนมา เพิ่มความปลอดภัยในการมองเห็น ความสะดวกสบายครบครันด้วยระบบเปิดประตูไร้กุญแจ ปุ่มสตาร์ทเครื่องปรับอากาศสองโซนเบาะปรับตำแหน่งได้และพื้นที่เก็บสัมภาระที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกและราบรื่น เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับทั้งชีวิตประจำวันและกิจกรรมสันทนาการ Omoda สี่ ยังออกแบบให้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน วัสดุเบาและรูปทรงแอโรไดนามิกช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและมลพิษ รุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยไม่ลดประสิทธิภาพ การใช้ไฟเลดประหยัดพลังงานระบบเบรกชาร์จพลังงานและระบบจัดการความร้อนอัจฉริยะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของแบรนด์ในการขับเคลื่อนอย่างยั่งยืน ทุกองค์ประกอบของ Omoda สี่ ตั้งแต่ภายนอกที่โดดเด่นภายในหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสร้าง SUV ที่ครบครันทั้งสไตล์สมรรถนะความสะดวกสบายและความปลอดภัยเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบรถสวยเทคโนโลยีทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานในชีวิตประจำวัน รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง การเดินทางไกลและกิจกรรมสันทนาการในวันหยุด Omoda สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวแทนของอนาคต SUV ขนาดกระทัดรัดผสมผสานความสวยงามเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว การออกแบบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งสไตล์และฟังก์ชัน ระบบต่างๆ ในรถช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการเดินทางไกลตัวรถนำเสนอนวัตกรรมคุณภาพ และความคิดสร้างสรรค์ในยานยนต์ที่ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างครบถ้วน